มาค่ะพี่น้อง ตำซั่ว หมูกรอบค่ะ อืม เผ็ดใหม่ๆเลย มาแซ่บด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม กรอบมันๆค่ะพี่น้อง ผู้ใดมากินส้มตำ มากินกันเด้อค่ะเด้อ บ่กินบ่แล้วอีหลีค่ะ บ่ได้กินนอนบ่หลับ เป็นคนมักกินส้มตำ ก็จะมาเปิดร้านส้มตำหรอกพี่น้อง <laughs> อืม เส้นข้าวปุ้นก็ดีน้ำดี มื้อนี้โค้งสุดท้ายค่ะพี่น้องค่ะ โค้งสุดท้ายของ โปรโมชั่น ค่ะพี่น้องคะของขนมจีนแห้งแป้งสดไม่ใส่สารกันบูดนะคะพี่น้องคะซื้อสามแถมหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทส่งฟรีแล้วก็น้ำปลาร้าอิล่าพากินนะคะสูตรแซ่บนัวโปรโมชั่นนะคะสามขวดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีโอนด้วยค่ะพี่น้องคะผู้ใดสนใจทักแชทมานะคะแคปไว้ด้วยค่ะพี่น้องคะโปรโมชั่นนี้เด้อพี่น้องเด้อ สินค้าขายดีนะคะพี่น้องคะอยากให้พี่น้องจับจองไว้นะคะพี่น้องคะโปรนี้จะหมดเขตอีกภายในอีกสองวันนะคะพี่น้องสองวันสุดท้ายแล้วนะคะพี่น้องคะเพราะว่าสินค้าล็อตใหม่เข้าเรียบร้อยแล้วจ้า อืม กรอบ อืม อืม นัวน้ำปลาแดก อืม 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 แซ่บ อืม ยกนิ้วให้พี่น้องค่ะ มันหอม นัวค่ะ เส้นข้าวปุ้นหมดก้อนหมูพี่น้องค่ะ มันแซ่บ มันเหนียวนุ่มไหมพี่น้อง อุลัวดีดเขาน้ำดีค่ะพี่น้องค่ะ อีหล่ากินเส้นกลางนะคะมื้อนี้นะพี่น้องค่ะ เอา ผู้ใดเป็นคนมากินน้ำปลาร้ากินส้มตำนะคะ พี่น้องค่ะก็จัดคือกันเด้อค่ะตำอิหยังก็ได้พี่น้องค่ะขอให้แต่ตำถึกปากรสปากเจ้าของมันก็แซ่บหมดแหละพี่น้องค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ อิหล่าพากินมากินแซ่บๆให้เมืองเด้อพบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า